สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษนะครับ ผมจะมาเล่าคำพยานชีวิตของผมก่อนที่ผมจะรู้จักกับพระเยซู ผมเกิดในครอบครัวคนจีนฐานะปานกลาง ผมตั้งแต่เล็กจนโต ผมไม่เคยมีของขวัญวันเกิด ไม่เคยเป่าเค้ก ทำดีอะไรพ่อแม่ไม่เคยชมให้ผมได้ยินเลย แล้วก็ไม่เคยได้รับอ้อมกอดจากพ่อแม่เลย ไม่เคยได้ยินคำบอกรัก จนผมเรียนมหาลัยแล้วผมก็มีแฟน แล้วแฟนก็มาเติมทุกอย่างที่ผมขาด มีของขวัญให้ผมเซอร์ไพรส์วันเกิดผม ให้ผมเป่าเค้ก บอกรักผมกอดผม จนผมก็รักและแต่งงานกับเขา แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน ชีวิตผมมีความสุขครับ มีกิจการที่บ้านรองรับ ทุกวันหยุดเราก็จะไปเที่ยว ไปเที่ยวต่างประเทศทุกปี จนวันที่ผมจับได้ว่าภรรยาผมนอกใจผมไปมีคนอื่น ชีวิตผมก็พัง ผมไม่อยากอยู่ในแวดล้อมเดิมๆ ไม่อยากอยู่บ้านหลังเดิม ผมเลยย้ายออกมา ผมหยุดทำธุรกิจกับที่บ้าน ผมไม่มีเงิน ผมมีเงินเก็บน้อยมาก เพราะว่าผมได้เงินเดือนตอนที่ผมทำงานที่บ้าน ผมก็ถือว่าเอ๊ะธุรกิจนี้มันเป็นของเรายังไงมันก็ต้องเป็นของเรา แต่ว่าผมออกจากธุรกิจ ผมเสียครอบครัว ผมกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ผมคิดฆ่าตัวตาย แล้วผมก็เคยผูกคอตาย จนผมก็ตัดสินใจไปลองพึ่งทางทางโลกคือการกินเหล้า การเที่ยว การคบผู้หญิงคนอื่นเพื่อจะลืมความทุกข์ แต่ทุกครั้งที่ผมยืนแปรงฟันแล้วมองกระจก ผมก็ถามตัวเองว่าทำไมผมถึงต้องเป็นแบบนี้ ผมรู้ว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาป แต่ผมก็ไม่อยากอยู่ ผมใช้ชีวิตเสี่ยงๆ ผมขับรถเร็ว ผมไม่กลัวใคร เพราะผมคิดว่าถ้าผมตายด้วยอุบัติเหตุ แต่ผมไม่ได้ฆ่าตัวตาย มันคงไม่เป็นไร แล้วผมก็ไม่พบกับความสุข ผมก็เลยไปบวช ไปปฏิบัติธรรม ผมไปนั่งสมาธิ ผมทำทุกอย่างที่คนบอกว่าทำแล้วชีวิตจะดีในทางความเชื่อเดิม แต่ผมกลับไม่พบคำตอบเลย แล้วผมก็หลอกตัวเองว่า เออ ทำไปเถอะ สบายใจ ทำบุญอย่าหวังผล จนวันที่ผมไม่ไหวแล้วกับชีวิต ผมอยากฆ่าตัวตายจริงๆ ผมเข้าไป search หาวิธีฆ่าตัวตายใน ใน ใน เฟซบุ๊ก แล้วผมก็ไปเจอเพจ เพจของคุณแชมป์ช่วยชีวิตผม เพจไบโรแมนเด้งขึ้นมา ผมดูคำพยานชีวิต ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกของคนนู้นคนนี้ ผมก็มองว่าทำไมพระเจ้าเจ๋งจัง ผมต้องทำยังไงถึงจะรู้จักพระเจ้าได้ ผม เขาก็บอกว่าแค่ แค่รับเชื่อหลังคลิป ผมก็รับเชื่อ แล้วผมก็ทัก inbox ไป แล้วผมก็มาโบสถ์ พอผมมาโบสถ์ผมผมไม่ได้ต้องการอะไรเลย ผมไม่ต้องการคำ ผมไม่ต้องการพระพร ผมไม่ต้องการเงินทอง ผมไม่ได้ต้องการงาน ผมไม่ได้ต้องการคนรัก แต่ผมต้องการรู้ว่าพระเจ้าเป็นจริงหรือเปล่า เพื่อที่ผมจะรู้ว่าผมจะเดินอยู่ในทางนี้ได้ต่อไปหรือเปล่า เมื่อผมอธิษฐานกับพระเจ้า บอกว่าพระองค์ถ้าพระองค์เป็นจริง ขอพระองค์สัมผัสด้วยวิธีไหนก็ได้ ให้ลูกรู้ในวิญญาณว่าพระองค์เป็นจริง แล้วลูกจะอ่านพระคัมภีร์ ลูกจะติดตามพระองค์ ลูกจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนอีกเลย แล้วพระเจ้าก็แตะผม ผม ผมรู้ได้ทันทีเลยว่าสิ่งนี้ไม่ได้มาจากตัวผม ผมร้องไห้จนหยุดไม่ได้ ผมรู้สึกตัว แต่ผมหยุดไม่ได้ มันเป็นการร้องไห้ที่ ผมหายใจไม่ออก แต่ว่าผม รู้สึกถึงความสุข รู้สึกถึงสันติสุขที่ ผมพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ แต่ผมรู้ว่าเนี่ย มันไม่ได้มาจากตัวผม แล้วไม่ได้มาจาก ไม่ได้มาจากอะไรเลย แต่ผมรู้ว่าสิ่งนี้พระเจ้ากำลังสัมผัสผม สัมผัสในวิญญาณผม ทำให้ชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีกเลย ถ้าพระเจ้าเปลี่ยนคนอย่างผม ที่สิ้นหวัง ที่กำลังคิดและนับรอวันตาย ในตอนนั้น ให้กลับมามีชีวิตอยู่ ให้กลับมารู้ว่าชีวิตในแต่ละวันมันมีความหมายแล้วเราจะทำอะไรเพื่อพระองค์ได้ พระเจ้าก็ เปลี่ยนชีวิตคุณได้ ขอบคุณครับ